สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันเย็นๆนะคะ วันนี้นะคะวันนี้วันเสาร์นะคะ วันเสาร์ที่ 19 นะคะพฤศจิกายนนะคะท่านผู้ชม วันนี้นะคะ วันนี้นุชมาสวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ตอนเย็นๆเนาะวันนี้ก็จะเป็น EP ที่ 22 นะคะท่านผู้ชม EP ที่ 22 นะคะ นุชมีบอนสีสวยๆนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นบอนด่างบอนป้ายนะคะ บอนสีสวยๆนะคะ มาแบ่งปันนะคะ EP ที่ 22 นะคะท่านผู้ชม นุชมีแบ่งปันนะคะ ทั้งหมด 12 ชุด 12 ตะกร้านะคะ เป็นบอนสีสวยๆนะคะ วันนี้เนาะนุชให้ที่ชุดละ 900 รวมส่งนะคะท่านผู้ชม 900 นะคะ ทั้งแบบโอนนะคะ ทั้งแบบโอนแล้วก็ปลายทางนะคะท่านผู้ชม ส่วนมากจะเป็นบอนด่างบอนป้ายนะคะ อยู่ในตะกร้านะคะ ในตะกร้านะคะ จะมีบอนสีทั้งหมดนะคะ ตะกร้าละ 4 ต้นนะคะท่านผู้ชม ราคานะคะแบบโอนนะคะ 900 บาทนะคะ แบบปลายทางก็ 900 บาทนะคะท่านผู้ชม วันนี้นะคะ โทรเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 087 นะคะ 5279734 นะคะ ใครมีไลน์นะคะ แอดไลน์นะคะ ตาม QR code ทางด้านล่างนี้เลยเนาะ สแกน QR code มาได้เลยนะคะท่านผู้ชม ส่วนรอบส่งนะคะ ส่วนรอบส่งนะคะ นุชจัดส่งของให้วันจันทร์นะคะท่านผู้ชม ใครโทรสั่งเข้ามานะคะ สั่งได้เลยนะคะ ส่งของให้วันจันทร์นะคะท่านผู้ชม แพ็คแบบตะกร้านะคะ เป็นราคารวมส่งนะคะ ใครโทรเข้ามานะคะ แจ้งด้วยนะคะว่า ขอสั่งซื้อนะคะ ชุด EP ที่ 22 นะคะ ตะกร้าที่เท่าไหร่นะคะ ระบุมาให้นุชด้วยนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวนะคะ วันนี้เราไปดูกันเนาะว่า เราไปดูกันนะคะ ว่าวันนี้นะคะ นุชมีอะไรบ้างนะคะ ในตะกร้ามาแบ่งปันนะคะ ใครชอบใจตะกร้าไหนนะคะ จดชื่อนะคะ ว่าในตะกร้ามีอะไรบ้างนะคะ จดชื่อแล้วก็โทรมาหานุชได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตะกร้าที่ 1 กันนะคะท่านผู้ชม ตะกร้าที่ 1 นะคะ ก็จะมีขุมทองนะคะ 1 ต้นนะคะ ขุมทองนะคะ กัดสีสวยๆแล้วแบบนี้ 1 ต้นนะคะ แล้วก็จะเป็นดาริกานะคะ ดาริกา 1 ต้นนะคะท่านผู้ชม แล้วก็จะเป็นชมพูทวีปนะคะ ป้ายสีสวยๆแบบนี้ 1 ต้นนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสีกาญจนานะคะ สีกาญจนาที่ป้ายมาแล้วแบบนี้ 1 ต้นนะคะ นี่คือตะกร้าที่ 1 นะคะท่านผู้ชมตะกร้าที่ 1 นะคะ เดี๋ยวไปต่อกันที่ตะกร้าที่ 2 นะคะ ตะกร้าที่ 2 ก็จะมีขุมทองนะคะ ขุมทองกัดสีสวยๆแบบนี้เลยนะคะ จะเป็นบอนใบกลมเนาะ แล้วก็จะเป็นเทพอักษรานะคะ เทพอักษราด่างมาแล้วแบบนี้นะคะท่านผู้ชม 1 ต้นนะคะ แล้วก็ชมพูทวีปนะคะ กัดสีสวยๆแล้ว 1 ต้นนะคะ แล้วก็จะเป็นสีกาญจนานะคะ สีกาญจนา1ต้นนะคะ ตะกร้านี้คือตะกร้าที่2นะคะท่านผู้ชมใครถูกใจนะคะ โทรมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตะกร้าที่3นะคะ ตะกร้าที่3นะคะ ก็จะมีพรหมพิมานนะคะพรหมพิมานป้ายสีสวยๆ1ต้นนะคะ แล้วก็ธาตุบางแก้วนะคะธาตุบางแก้ว1ต้นนะคะ ฟอร์มสวยๆหน้าหวานๆแบบนี้เลยนะคะ1ต้นนะคะ แล้วก็จะเป็นชมพูทวีปนะคะปลายสีฮับฮับมาแบบนี้เลยนะคะ1ต้นนะคะ แล้วก็จะเป็นสีกาญจนานะคะ สีกาญจนานะคะนี่นะ สวยๆเลยนะคะ1ต้นนะคะ ตะกร้านี้คือตะกร้าที่3นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูตะกร้าที่4นะคะ ตะกร้าที่4ก็จะเป็นยอดมงกุฎนะคะ ด่างเหลืองมาแล้วเนาะยอดมงกุฎด่าง1ต้นนะคะ แล้วก็จะเป็นชมพูทวีปนะคะ ป้ายสีสวยๆ1ต้นนะคะ แล้วก็จะเป็นรัตนสินนะคะ รัตนสินจะมี2ต้นในกระถางนะคะ นี่เนาะรัตนสินมี2ต้นนะคะ แล้วก็จะเป็นสีกาญจนานะคะ สีกาญจนา1ต้นนะคะท่านผู้ชมตะกร้านี้นะคะ คือตะกร้าที่4นะคะ เดี๋ยวไปดูตะกร้าที่5กันนะคะ ตะกร้าที่5นะคะ ก็จะเป็น ยอดมงกุฎด่าง1ต้นนะคะ แล้วก็จะเป็นเทพอักษราด่าง1ต้นนะคะ แล้วก็ชมพูทวีปนะคะ1ต้นนะคะ แล้วก็จะเป็นรัตนสิน1ต้นนะคะ หลอดใหม่ออกมานะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ตะกร้านี้นะคะ คือตะกร้าที่5นะคะท่านผู้ชม ต่อไปไปดูตะกร้าที่6นะคะ ตะกร้าที่6ก็จะมีเป็นเทพอักษรานะคะ ด่างแบบนี้นะคะ1ต้นนะคะโอ้โหต้นนี้นะคะนพเก้านะคะ ด่างเหลืองนะคะ ด่างเหลืองด่างขาวมิ้นท์นะคะ นี่นะเขาจะเป็นสีมิ้นท์นะคะท่านผู้ชมใครเห็นตะกร้านี้นะคะ โทรมาได้เลยนะเขาจะเป็นด่างมิ้นท์นะคะท่านผู้ชมด่างมิ้นท์สวยมากๆเลยนะคะนพเก้าต้นนี้นะคะ มาครบหน้าเลยนะคะ สวยมากๆนะคะนพเก้านะคะ แล้วก็จะมีชมพูทวีปนะคะ ชมพูทวีป1ต้นนะคะ แล้วก็จะมีรัตนสินนะคะ ป้ายโหดๆแบบนี้เลยนะคะ1ต้นนะคะ ตะกร้านี้นะคะ ตะกร้านี้คือตะกร้าที่6นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูตะกร้าที่7กันนะคะ ตะกร้าที่7นะคะ ก็จะมี ยอดมงกุฎด่างนะคะ1ต้นนะคะ แล้วก็มีนพเก้าด่างมิ้นเช่นกันนะคะ ด่างขาวด่างเหลืองมาแบบนี้เช่นกันนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะนพเก้า1ต้นนะคะ แล้วก็ชมพูทวีปนะคะ ชมพูทวีปต้นใหญ่ๆนะคะ ป้ายสวยๆนะคะ เริ่มกัดลายมาแล้วเนาะเขาป้ายสวยนะคะ ก็คือตอนโตเขาก็จะมีลายเพิ่มขึ้นมาแบบนี้นะคะท่านผู้ชมชมพูทวีป1ต้นนะคะ แล้วก็จะเป็นรัตนสินนะคะ รัตนสินที่ป้ายสวยๆแบบนี้1ต้นนะคะท่านผู้ชม ตะกร้านี้คือตะกร้าที่7นะคะ เดี๋ยวเราไปดูตะกร้าที่8นะคะ ตะกร้าที่8นะคะ ก็จะมีนารีบุรพานะคะ ต้นใหญ่ๆเลยนะคะท่านผู้ชม นารีบุรพา1ต้นนะคะ ชมพูทวีป1ต้นนะคะ รัตนสินนะคะ1ต้นนะคะ แล้วก็จะเป็นยอดมงกุฎนะคะ ด่างเหลืองแบบนี้นะคะท่านผู้ชม1ต้นนะคะ นี่คือตะกร้าที่8นะคะท่านผู้ชมตะกร้าที่8นะคะ ต่อมาตะกร้าที่9นะคะตะกร้าที่9นะคะก็จะมีชมพูทวีปนะคะปลายสีสวยๆแบบนี้1ต้นนะคะแล้วก็นาลีบุรพานะคะต้นใหญ่มากๆเลยนะคะ1ต้นนะคะแล้วก็จะมีเป็นขุมทองนะคะขุมทองก็ต้นใหญ่ๆแบบนี้1ต้นนะคะแล้วก็จะเป็นรัตนสินนะคะป้ายสีสวยๆแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชม1ต้นนะคะชุดนี้คือตะกร้าที่9นะคะนี่นะ ตะกร้าที่9นะคะเดี๋ยวเราไปดูตะกร้าที่10นะคะตะกร้าที่10นะคะก็จะมีชมพูทวีปนะคะ1ต้นนะคะแล้วก็จะเป็นนารีบุรพานะคะ1ต้นนะคะท่านผู้ชมป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะเป็นขุมทองนะคะขุมทองกัดหน้ามาแล้วสวยๆแบบนี้นะคะใบกลมๆนะคะ1ต้นเนาะแล้วก็จะเป็นรัตนสินนะคะ รัตนสินนะคะ1ต้นนะคะตะกร้านี้นะคะคือตะกร้าที่10นะคะท่านผู้ชมตะกร้าที่10นะคะ ต่อไปตะกร้าที่11นะคะตะกร้าที่11นะคะก็จะมีนารีบุรพานะคะป้ายสวยๆนะคะต้นใหญ่ๆนะคะนารีบุรพา1ต้นนะคะแล้วก็จะเป็นชมพูทวีปนะคะป้ายสวยๆแบบนี้1ต้นนะคะท่านผู้ชมแล้วก็จะเป็นรัตนสินนะคะป้ายสีสวยๆแบบนี้1ต้นนะคะแล้วก็จะเป็นนี่เลยกำเนิดทรัพย์นะคะกำเนิดทรัพย์นะคะ1ต้นนะคะท่านผู้ชมนี่นะตะกร้านี้นะคะคือตะกร้าที่11นะคะท่านผู้ชมนะคะสวยๆเลยนะคะต่อไปไปดูตะกร้าที่12นะคะตะกร้าสุดท้ายนะคะต้นใหญ่มากๆเลยนะคะอันนี้จะเป็นขุมทองเนาะขุมทองไซส์ใหญ่นะคะลูกค้าไปเปลี่ยนกระถางกันนะคะนี่นะขุมทอง1ต้นนะคะแล้วก็ชมพูทวีปนะคะป้ายสีนะคะพร้อมกัดลายมาแล้ว1ต้นนะคะแล้วก็จะเป็นรัตนสินนะคะรัตนสิน1ต้นนะคะนี่นะแล้วก็จะเป็นกำเนิดทรัพย์นะคะกำเนิดทรัพย์1ต้นเนาะกำเนิดทรัพย์นี่จะเป็นไม้ของสวนมาลัยทองนะคะสวนอาจารย์วิรัตนะคะท่านผู้ชมนี่นะนี่คือตะกร้าที่12นะคะ นี่นะคะวันนี้นะคะนุชก็มีมาแบ่งปันท่านผู้ชมนะคะอยู่ที่12ตะกร้านะคะเป็นราคา900นะคะท่านผู้ชม900รวมส่งนะคะทั้งแบบโอนนะคะทั้งแบบโอนหรือปลายทางนะคะแล้วแต่ว่าลูกค้าสะดวกแบบไหนนะคะ นี่นะคะมีมาแบ่งปันทั้งหมด12ชุดนะคะท่านผู้ชมสนใจชุดไหนนะคะโทรมาหานุชได้เลยนะคะหรือแคปรูปส่งไลน์มาก็ได้นะคะท่านผู้ชม นี่นะคะสวยๆเลยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวท้ายคลิปนะคะนุชจะพาไปดูนะคะแม่พันธุ์นพเก้านะคะของทางสวนนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยจ้า ค่ะท่านผู้ชมท้ายคลิปวันนี้นะคะนุชจะพามาดูนะคะ ชุดแม่พันธุ์นะคะนพเก้าสวยๆนะคะนี่นะเริ่มออกลูกมาแล้วนะคะนพเก้าของที่สวนนะคะที่เก็บตั้งแม่พันธุ์ไว้นะคะนี่นะเขาก็เริ่มมีลูกออกมาแล้วนะคะท่านผู้ชมเริ่มมีลูกออกมาแล้วนะคะนี่นะยังไม่ได้ผ่านะคะนี่นะคือนพเก้านะคะสวยมากๆเลยนะคะเป็นนพเก้าที่ทางสวนนะคะเก็บทำแม่พันธุ์นะคะท่านผู้ชมอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะเพราะว่าแดดส่องนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะนพเก้าของที่สวนนะคะ ก็จะด่างเหลืองๆแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชม ค่ะท่านผู้ชมนุชฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ ให้กับช่องนุชนาถบอนสีด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ในการทำคลิปครั้งต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะนุชต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ไปกับบอนสีนพเก้าสวยๆนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ